สวัสดีค่ะ ต้นหอมอยู่กับ ATIV ตัว GR นะคะ ตัวนี้ HEV GR Sport นะคะ เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลย กับคันนี้สีขาวมุกราคาเต็มจะอยู่ที่ 791,000 บาทนะคะ แล้วก็นะคะ ในช่วงราคาเปิดตัวเนี้ยนะคะ จะลด 10,000 บาทนะคะ ใครที่จองตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาก็จะได้ราคา 781,000 บาทนะคะ ตัวนี้มาพร้อมขุมพลังไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ กระจังหน้าใหม่บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะ แปะโลโก้ GR แบบนี้นะคะ อ่ะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง GR นะคะ ตัวนี้มีการปรับช่วงล่างและปรับจูนพวงมาลัยมาใหม่เป็นที่เรียบร้อย ตัว HEV Hybrid เนี่ยจะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ คันนี้จะได้ล้อแม็กขอบ 17 นะคะ จะสังเกตว่าล้อแม็กจะเป็น 5 รูนะคะ จะไม่ได้เป็น 4 รูแล้วนะคะอ่ะในส่วนของตัวบอดี้ด้านข้างนี่เลยนะคะ GR Sport จะมี 3 สี สีขาวมุก สีแดง แล้วก็สีดำนะคะ ขาวมุกจะเป็นหลังคาดำแบบนี้เลยนะคะอ่ะในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ติดตั้งสปอยเลอร์มาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยอ่ะไฟท้ายรมดำนะคะ นี่เลยนะคะ ชุด diffuser ซ้ายนะคะ จะเป็นดำเงา gloss black แบบนี้เลยนะคะอ่ะ สำหรับมิติด้านข้างของตัวรถบอกเลยว่าหล่อจัดเต็มมากๆนะคะ ใครอยากสนใจนะคะที่จะออกรถใหม่นะคะ เป็น ATIV Hybrid Premium ATIV GR Sport นะ จับจองกับต้นหอมได้เลยนะคะ ปรึกษาไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะคะ